เอาละครับคลิปนี้นะครับจะพาไปเที่ยวสนุกๆนะฮะกันในตลาดสดนะครับที่เกาหลีนะฮะที่นี่เขาจะมีกิมมิคน่าสนุกสนุกอยู่อย่างหนึ่งนะฮะคนที่เกาหลีเด็กๆหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะมาแลกเงินโบราณกันครับแล้วก็เอาเงินโบราณเนี่ยไปใช้จ่ายในตลาดครับแล้วก็ที่สำคัญอาหารที่นี่น่าสนใจมากหลายร้านเลยทีเดียวเราจะมีโอกาสได้กินของท้องถิ่นของพื้นถิ่นที่น่าสนใจก็ที่นี่แหละครับชื่อว่าตลาดทงอินนะครับอยู่ในกรุงโซลนะครับประเทศเกาหลีใต้ครับ
ตลาดทงอิน เป็นตลาดโบราณนะครับที่เราสามารถจะมีกิมมิคในการเดินเที่ยวนะแลกเงินเหรียญ โซชอนสมัยก่อนนะครับเหมือน เงินโบราณนะแล้วก็เอามาใช้ในบางร้านในตลาดได้นะร้านขายอาหารขายขนมอะไรอย่างเงี้ย จะได้เห็นอะไรที่เป็นท้องถิ่นนะครับ local หน่อย ขายผักสดผลไม้เต็มเลยครับ อาหารเพียบ
มาถึงตลาดแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก่อนเลยอย่างแรกก็คือไปแลกเงินเหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญโบราณนะฮะ เขาจะมีจุดแลกอยู่ที่หน้าตลาดนะครับ นะฮะร้านพวกนี้คือใช้เหรียญโชซอนสมัยก่อน
ครับขายกิมจิ
ซื้อได้นะครับ
นานาชนิดครับ ถาดละ 1,000 ครับ
ก็ป้ายนี้เลยครับที่จะบอกข้อมูลให้เรานะครับว่าใช้ยังไงนะครับก็คือ1เหรียญนี่เขาจะแทนมูลค่าประมาณสัก500นะฮะ500วอนนะครับแล้วก็นี่ครับจุดที่แลกเงินนะครับ ก็แลกไป 5,000 ก็จะให้มาพวงหนึ่งนะฮะ ก็คือ10เหรียญ
ได้มาแล้วนะครับเราจะได้เหรียญพร้อมกับถาดมาด้วย1ใบนะครับเอาไว้ใส่อาหาร ที่ซื้อในที่นี่นะครับ เหรียญจะเป็นเหรียญแบบเหรียญโบราณอะไรอย่างนี้ นี่แลกตรงนี้ครับหน้าตลาดเลยตรงนี้จะมีจุดแลกอยู่ นะครับ พวงหนึ่งก็ 5,000 วอน
ไปครับลุยไปหาของกินอร่อยๆในตลาดกันดีกว่าต้องขอบอกว่าร้านในนี้
พร้อมลุย
ได้สัมผัสกับอาหารท้องถิ่นจริงนะครับเพราะว่าเวลาเราไปเดินตามที่อื่นใช่ไหมมันจะเป็นร้านอาหารนะ
ครับไปหาว่าเราจะกินอะไรกันดีกว่า
มันจะไม่ค่อยแบบพื้นถิ่นเท่านี้นะฮะผมว่าที่นี่แหละเจ๋ง
ร้านที่ใช้เหรียญได้เขาจะมี ตัวอักษรแบบนี้ เนี่ย ว่ากี่เหรียญนะฮะ เราก็จะใช้ได้อย่างเงี้ย2เหรียญ โอ้ร้านนี้ก็ได้นี่ ร้านนี้ก็2เหรียญเหมือนกัน โอ้
ก็ใครชอบกินอาหารพื้นเมืองแท้ๆนะทำแบบชาวบ้านชาวบ้านนะฮะก็ต้องแนะนำกันที่นี่เลยครับตลาดทงอินนะฮะแล้วก็วางแผนการท่องเที่ยวไว้นะฮะ
ไปดูซิ
ถ้าเพื่อนใครมาลองดูคลิปนี้ก่อนนะครับหรือว่าใครกำลังจะเดินทางมานะครับจะได้ดูก่อนเลยว่ามีอะไรน่ากินบ้างนะฮะ
ต่อไปมีอะไรโอ้ร้านนี้ก็ได้ครับ
เพียบ
ร้านนี้ก็ได้ครับ โอ้ฝั่งนี้เป็นข้าวปั้นสาหร่ายโอ้วันนี้น่าสนใจ สาหร่ายกับข้าว อันนี้ก็น่ากิน
ก็ดูผู้คนในตลาดนะฮะจะสังเกตว่ามีทั้งนักท่องเที่ยวทั้งเป็นชาวต่างประเทศนะฮะคนเกาหลีใต้เองก็มีนะฮะโดยเฉพาะกลุ่มเด็กๆเด็กนักเรียนนะฮะโรงเรียนพามาทัศนศึกษาก็จะมีกิมมิคแบบนี้แหละฮะสนุกสนานกันน่าดูเลยทีเดียว
เห็นเด็กๆมาถือถาดกันเต็มเลยนะครับ Excuse me, I can use this one? This one can? How much? Two. 2เหรียญนะครับร้านนี้ What do you say this one? What is this? Two. Thank you.
เอาละครับถึงจะคุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับแต่ไม่เป็นไรครับมันมีป้ายบอกไว้นะว่าอะไรมันราคาเท่าไหร่ผมก็ถามอย่างนั้นแหละ
Thank you. ได้มาหนึ่งอย่างแล้ว ดูซิว่าเราอะไรต่อไปดี ร้านต่อไป
ก็มีอยู่ 5,000 วอนนะครับเราจะตั้งใจจะกินให้อิ่มเลยนะครับ
นะครับร้านอะไรต่อดี
นี่ก็หาให้เต็ม ถาดนี้ก่อนนะฮะ
โอ้ โห
อ้าวพี่บอยครับแล้ว 5,000 วอนมันเยอะแค่ไหนหรอครับ ก็ต้องตอบเลยนะครับว่า 5,000 วอนเนี่ยก็ประมาณสัก150
ดูนะคนเต็มเลย
บาทนะครับแต่150 บาทนี่ขอบอกเลยนะว่ากินอิ่มเลยแหละเงินเหลือด้วยขอบอก
อันนี้ดีกว่า
왜 저 앞에서 안 팔고 저 어디에 더 들어가야 되나 봐? 원래 여기 입구에서 팔았는데.
Oh, I can use the coin. This one can holding this อ้าว Two.
ก็ส่วนใหญ่มันก็จะราคาประมาณสัก2เหรียญอะไรเงี้ยบางอันก็3เหรียญนะฮะมันก็จะแค่ 1,000 วอน 1,500 วอนเท่านั้นเอง นะเพราะนั้นเราก็จะกินได้ประมาณสัก5อย่าง4อย่าง5อย่างอยู่นะ
Okay, thank you. Wow. <laughs> อะไรต่อดี จากโอเด้งแล้ว เดินหากันต่อ ว้าว มาเอาเส้นดีไหม ร้านไก่อันนี้ ไก่ดีกว่าไก่ทอดดีกว่า อันนี้ดีกว่า โอ้ How much is two? นี่ได้มาแล้วครับ
다시 먹을까? 하나에 500원이네?
นี่มีเส้นด้วย อะไรต่อดี
가져가면 돼요, 아저씨.
เหรียญเดียว
한약 내고 떡꼬치 하나 가져가.
เหรียญเดียว นะ เยอะแล้วครับตอนนี้ เต็มจานแล้ว มาครับเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันนะที่ตลาดทงอินตรงนี้เนี่ยเขาจะมีพื้นที่ให้นั่งกินด้วยนอกจากซื้อเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวไป นั่งกินก่อนแต่เงินยังเหลืออยู่นะ นะฮะ แต่ละอย่างไม่ได้แพงเลยนะครับนิดเดียวเอง เอาละเจอแล้ว นี่
แล้วก็ตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่อยู่ตรงกลางตลาดนะครับก็จะมีจุดที่ให้เรานั่งกินโดยเฉพาะนะครับจะเป็นอาคารชั้นด้านบนเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกินด้านบนกันครับมีที่นั่งนั่งสบายครับ
คนเพียบเลย ครับยังมีชั้น3อีกว้าว โอ้ ยังมีชั้นบนที่นั่งกิน ในที่สุดก็รู้แล้วครับมันเรียกว่าอะไรกิมจิจอน แผ่นนี้ถามป้าป้าพูดว่า2 เหรียญอย่างเดียวเลย
ก็เป็นหนึ่งความสนุกเล็กๆนะครับที่น่าสนใจทีเดียวนะมากินอาหารในตลาดสดท้องถิ่นของเกาหลีใต้นะครับที่ Tongin Market นะครับแล้วก็ถ้าใครเดินทางมาที่นี่นะครับหรืออย่าลืมนะครับถ้าอยากกินอาหารพื้นถิ่นวัฒนธรรมท้องถิ่นแท้ๆลองแวะไปนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องท่องเที่ยวสะdoodta ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ